ฮัลโหลสวัสดีครับ <laughs> พบกับช่องวัยรุ่นบันแท้สั่งแร่ช่างแร่สั่งลุยนะครับ วันนี้จะมาติด คันเร่งไฟฟ้านะของ mu-X นะครับ นี่ดู mu-X นะครับ mu-X ออกมาใหม่นะครับของเสียวานนะครับ ติดเองครับติดเองสั่งของมาติดเองนะครับ
มันมีสล็อตอยู่เดี๋ยวไปดูคลิปผมก็ได้ ตัวนี้มันมีตัวนี้ ต้องดึงตัวนี้ออก
ใช่
เปล่าวิธีการง่ายๆดึงนี้ออกบีบ
ช่างใหญ่ครับช่างใหญ่ช่างใหญ่
ไอ้เนี่ย เฮ้ย
โอ้ยมันได้เรื่องมั้งกูว่านี่
เข้าไปคุยเฉยเลยเฮีย
ใช่ปะคันเร่งไฟฟ้ามึงใส่ปะ
อยู่ตรงที่ออสถอดแล้ว
เอาสีใส่เลยดิโอ้ดีนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้นี่เออนี่นี่นี่
ขออนุญาตรีวิว
ราคา
ราคา 2,950 บาทครับรับประกัน 3 ปี A-BOX
2,900 รับประกัน3 ปีนะครับ อ๋อมันเป็นแบบ
ดันเข้าไปใช่ไหมแต่มันเอานี่ออกมาก่อน ที่มุดดึงออกมาแล้ว สล็อตบอก ออกมาดูกันออกมาก่อน เอวมันจะหัก ต้องมายึดแก๊กเท่านั้น
อันนี้วะ
ไอ้ฝั่งนี้อยู่นี่ แค่สองนั้นแหละ
อันนี้คือจะ
จะเอาถอดอันหนึ่งไปเสียบแล้วก็อีกด้านหนึ่งเสียบกับตัวคันเร่งอีกด้านหนึ่งเสียบกับตัวที่ขึ้นมาข้างบนอ่ะ น่าจะตัวนี้หรือมั้งเนี่ย
โอ้ต้องบีบตัวนี้นี่
ใช่ไหมไอ้ตัวนี้ที่มันเป็นตัวลงหรือตัวขึ้น อันนี้เปล่าอาจารย์
ตัวอันนี้ดึงเลยนี่ อันนี้ดึงออกเลยแต่ตัวนี้ต้องบีบตัวนี้
นั่นแหละมี
อ่า
มีไฟฉายว่าตอน
ตัวนี้ต้องบีบฝาให้ขึ้น
มาทำไมสว่างอยู่
ช่างมันเข้าไปแล้วมันบอกมันถอยเสือ
ระดับช่างออสแล้ว ไหนบอกดู YouTube มาแล้ววะ
กลัวดู
ดึงง่ายๆ
ออกแล้วป่ะไปดูกัน
ไป
เสียบได้นี่
แต่ว่าวิธีการแล้ว
เหี้ยเอ้ย
ให้ดูเพิ่งให้ออสให้มันดูวิธีให้ออสเอากล้องซูมให้ดูหน่อยดิ
จะดูไหมเนี่ย
เหี้ยโมเห็นดอกวะ
ต้องเอามือออสออกก่อน
โมเห็นดอก
เอาออกแป๊บนึง
ใส่
ให้มันถ่ายก่อนก็ได้ให้
ใส่วะ
ลำบากกับยูทูบเบอร์นี่กูดู
เหี้ยใส่วะ
อันนี้อยู่ด้านข้างเลยเห็นปะ
เสียวดิเสียวดิ
เดี๋ยวใส่สล็อตก็
เสียวดิ สล็อตนี่นะ
ออกมา
โอเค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 
ออกไป เสียงดังแก๊กนะออสบอกว่าต้องเสียงดังแก๊ก แล้วอีกข้างหนึ่งก็เสียบกับคันเร่ง
มันต้อง test ด้วยวะต้อง test ไหม
test ต้องติดเครื่องแล้วก็ test
มันจะขึ้นโชว์อะไรไหม
โชว์รอบมันจะไหลมา 2,000 รอเลย
อ๋อ
คือมัน ทำให้เราไม่ต้องไป สบายมีช่าง
เพราะว่ารถมันเอสมาแล้วไง เฮ้ยอันนี้ปุ่มอะไรวะปุ่มอะไรวะเนี่ยเยอะจังวะ
ไหนนะ
เออไม่ไอ้นี่แผงอยู่ดิ
ฟิวเดียเพื่อน
โอ้ฟิวอยู่นี่ สร้างเมามั้งกูว่าไอ้เหี้ยมึงดูตรงไหมเนี่ย
ดู
นี่คลิปนี้นี่เผยแพร่ทั่วโลกเลยนะ
แน่นก็แก๊กก็แก๊กสามคน
โอ้ย มันอยู่ที่การตั้งชื่อ
เดี๋ยว test กระจกหลังไอ้ของ รุ่นนี้มาใน option ที่ว่าสามารถเปิด
เฮ้ย
กระโปรงจาก
ยังไง
ได้นะครับที่ option
เฮ้ย ไม่น่ารีวิวอ่ะ <laughs> คือเขาเป็นกันทั่วบ้านทั่วเมืองก็แบบนี้แหละ
เอาละ โอเคจะปิดกับคืนครับ อันนี้ช่วงระหว่างรอช่าง
ระหว่างรอช่างครับ เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มาก
ตัวนี้มาหา เจ้าต่อสองอันเสร็จยัง
อันนี้ต่อเสร็จแล้ว
มันต้องเอาเข้าคู่กันหน่อยออสมือ
นี่เดี๋ยว
ไอ้ตัวดำมันต้องถอดใส่
เข้าไอตัวนั้นไงเดี๋ยวเอามาก่อนครับ
เข้าคันเร่งว่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้นี่ถอดออก
มันไม่เอาไหนนะเข้ายัง
เข้าแล้ว
มันจะเข้าแทนกันอ่ะ
เออเสร็จแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เดือนสุดท้าย
อันนี้บีบตรงนี้เดี๋ยว
กดออกมาเลย
ออสบีบ
จะเอาขึ้นเทิงบ่
ไม่มันต้องขึ้นมาตรงนี้แล้วเพราะมันต้อง
จะเอานี่บ่
ใส่คันเร่งไฟฟ้าเกียร์ถอยอยู่
บีบเอามันมีสล็อตเมื่อกี้ผมเพิ่งใส่ไป ดันไปเมื่อกี้เข้าเลยมันมีเห็นว่าสล็อตมัน ดันข้างบนข้างล่าง
ติดตั้งเองง่ายๆนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จเลยครับ
ช่างทุ่มเท อีกอย่างหนึ่งมันมีสายอยู่
เว้ยเหม็นกิฟต์ไปชื่อนะ
เดี๋ยวมันบีบยากนิ้ว
บ่เห็นแล้ว
ไปฉาย นะ
เข้าไป
คนนี้มัน
ตัวบน
นี่แต่เรามันบีบอย่างเงี้ยมันบีบอย่างเงี้ย
นะ
เห็นปะมันที่บีบไป
เออเป็นกิฟต์เออ
โอ้เบียร์นี่บ่ โอ้
ไม่พังหรอกเฮียราคาแพงขนาดนี้
รับประกันอยู่ อ๋อถ้าบีบมันหลุดได้เนี่ยกล่องอัจฉริยะมัน
ราคา 2,900 ใช่ไหม
2,950 บาทไหนนะช่างเอามาผมก็ได้ ผมเล็งอยู่เหลี่ยมเมื่อเช้าอยู่
กล่องมาดูดิ
ถูกต้อง
2,900 ครับ 2,900 ครับยี่ห้อนี้
เดี๋ยวเอา นี้เดินสายมาใส่เนาะ
คันเร่งไฟฟ้าใครอยู่กลุ่ม D-Max นะครับอยู่กลุ่ม mu-X นะครับ
เดี๋ยวต้อง
ซื้อได้เขาเล่นกันอยู่นะครับ
อันนี้ต้อง
เดี๋ยวจะใส่เสียบไปก่อนก็ได้เจ้าร้อยสายนี่มันเลยสีขาว
เอามา
เอาสายเข้ารูนี่มาเลย เดี๋ยวเราค่อยเก็บสาย แจ๋วแน่นไหมเอาก็ให้แน่นนะมันทิศได้อยู่ จอดอยู่นี่แหละเจรักไปได้เข้าบ้านวันนี้
เฮ้ยมันเข้าได้เนี่ย เฮ้ยทีเด็ดว่ะ
โอเคยังเดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาต test
เดี๋ยว test นะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวจะพูดว่าอะไร
test มันจะขึ้นรูปอะไรวะ รูปนี้เหรอ
เดี๋ยวเพิ่ง
มันต้องปิดประตูเหรอวะ
อ่ะ
มันต้องเปิดไหมเนี่ย มาแล้วเนี่ย
มาแล้วเนี่ยเริ่มทำงานนะครับ
มันจะขึ้นอย่างนี้ครับขึ้นอย่างนี้นะครับ
เห็นไหมมีเลขเบอร์3เดี๋ยวลองดู
โอ้มันมีหลายระดับเหรอ
ปิดเสียงเพลงก่อน
มันมี
อ๋อมันมีหลายระดับ
ใช่
มี9ระดับใช่ไหมที่มึงบอกกู
เก้าระดับ9ระดับ
แล้วหน้าปัดโชว์ไหม
มันไม่โชว์มันโชว์แค่นี้
อ๋อมาโชว์ตรงนี้ โอเค
เดี๋ยวจะลองปรับ
9คืออะไรครับ
9คือแรงสุดอันนี้คือทำงาน
C คืออะไรวะ cancel เหรออะไรวะ อ๋อมันเป็นขีด
มันมีหลายระดับครับ
ไฟอย่างนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงผมดูว่ามันต้องกดยังไงวะ ต้องกดคู่บนล่างมั้ง กดค้างไว้
สุดแล้วเนี่ย
พร้อมๆกัน ศูนย์นะ
อ๋อ
เอามันกลับมาเลขเดิมคืนนี้ได้
ไม่เด่น
มาแล้วเนี่ยกดยังไงวะเมื่อกี้วะ เฮ้ย
เดี๋ยวเราเอาไว้เอาเนี่ยเอา
อันนี้ เลขไหน
ไว้ที่ศูนย์ก่อน
โอเคมันสามารถปรับระดับได้นะครับ
โอเค ที่ศูนย์คือตัวมันเอง เดี๋ยวช่างลอง
ไอ้นี่เอาสายมันหลัดนี่เลย
เดี๋ยวอันนี้มันมี cable tie เดี๋ยวเราลอง test ดูกันได้ช่างอ้อนเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวลอง
เขาจะหูยังไงวะ
ลองเหยียบดูดิลองเหยียบดูดิ สตาร์ทดู
ทำก่อน
เหยียบเบรกสตาร์ทดู
มันต้องเหยียบเบรกแค่ไหน
เนี่ยสตาร์ทแล้วแล่นละ
มันต้องเรียนอีกแล้ว
ผมไม่ได้ใส่คันเร่งไฟฟ้าเกียร์ถอยอย่างเดียว
เฮ้ยเราไปที่กล้อง
ลอง test ดูรอบนะดูรอบ
อันนี้เป็นรอบปกติอยู่040
0 0นี่0นะ0 0อยู่รอบประมาณ900 800โอเคลองกดดู ลองกดนะครับลองกด
เดี๋ยวมันต้องดับเครื่องแล้วสตาร์ทใหม่
อัพ ครับ เอาไปก่อนนะ ลองดับเครื่องนะนี่เบอร์3นะเบอร์3
ก็บอกสูงสุดเลยป่ะ
เดี๋ยวลอง
เบอร์3มาลองสตาร์ทไปดิ
มาจะเดี๋ยวลองเอาเบอร์
สูงกว่าเดิมหน่อยเอาเบอร์สุดดิ
โอเคไม่
สุดดิ9โอเค เอาใหม่ อีกที เฮ้ยรอบประมาณลองเหยียบคันเร่งดิ หรือมันต้องออกตัวลองวะ
ต้องไปขับรถร้อง
เอ๊ะมันเบอร์อันนี้อยู่นะเดี๋ยว
ต้องไปขับร้อง
เนี่ยถ้าเวลาเดี๋ยวมาเรียกเรียกว่าสมบูรณ์มาเห็นไหม
อ๋อเวลาอ๋อ
เนี่ยคืออย่างนี้คือต่อปกติ
มันจะขึ้นรอบตรงนี้ โอเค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 
คือรอบมันจะมาเร็วกว่าปกติ
โอเคโอเค รอบนี้อาจจะไม่เห็น โอเคโอเคโอ กองตัน โอเคถือว่าติดตั้งสำเร็จนะครับ รถสีวานนะ จอดปะทะกันเลยดีกว่า Fortuner กับ mu-X โอเคถือว่าติดตั้งสำเร็จนะครับ ใครที่คิดจะให้ร้านติดนะซื้อมาติดเองนะครับ สามารถติดตั้งได้ง่ายดูตาม YouTube หรือดูคลิปผมก็ได้นะ ไม่ยากนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะเดี๋ยวไปลองขับดูนะครับ โอเคสวัสดีครับ